อยากสิขอจับมือใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายขอมาจำเอาไว้ก่อนนะได้บ่ อยากสิขออายมาเป็นคู่ครอง อยากสิขอเจ้ามาสวมคิงน้องลาเพียงสบตาโลกก็กลายเป็นสีชมพู เราสองครองควงกันแนบแน่น เฮาสองคนจะควงแขนกันไป ให้อยู่จนเฒ่าจนแก่ ให้เป็นปู่ย่าตายายจะดูแลกันเรื่อยไป เพราะเราสองคนเป็นเนื้อคู่กัน
โทรศัพท์ตกน้ำเรียบร้อยฮะ หาไม่เจอฮะ ใครติดต่อผมตอนนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบกลับไปกทมแล้วก็
ใจอยู่กรุงเทพแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยว ทำโทรศัพท์ไม่ตอนนี้งานไง ตอนนี้งานอยู่ในเครื่องเนี่ยคือเยอะมาก คือต้องหาวิธีกู้ไลน์กลับมา ไม่งั้นลำบากแน่
พาหนูมาขึ้นเรือดูสิ
ข้อมูลนั้น seasonal อะไรอยู่นั่นหมดเลยไง ความหมาย
ไม่เป็นไรหรอก
แย่แล้ว ต้องไปเดี๋ยวต้องไปเคลียร์ก่อนว่าพอจะทำยังไงได้บ้างนะฮะ ถ้าใครแนะนำบอกได้นะครับ บอกหน่อยนะฮะว่า
คือตกลงไปแบบในน้ำนี้เลยอ่ะ
ถ้าไม่